ขึ้นชื่อว่าเป็นเกม shoot 'em up อย่าง Serious Sam แล้วนะครับ อาวุธที่มีให้ใช้ในเกมนี้ก็ต้องมีเยอะ แล้วก็มีลูกเล่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยเหมือนกัน ซึ่งวิดีโอนี้ The Moof ก็เอาข้อมูลอาวุธแล้วก็ gadget เท่าที่ผมเล่นได้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ดู แต่มันจะอลังการงานสร้างขนาดไหนมาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ อาวุธอันแรกก็คือ Combat Knife มีดที่เป็นของใช้พื้นฐานในการรับมือกับการรุกรานจากเอเลี่ยนนอกโลก จุดเด่นก็คือการทำ single hit kill ใส่ศัตรูขนาดเล็กนะครับที่สามารถ combo กับ skill เพิ่มเลือดได้ หรือถ้าเราอัพความสามารถให้สูงขึ้นก็จะทำให้เราใช้ทักษะนี้ในการกำจัดเอเลี่ยนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้นั่นเอง อาวุธอันที่สอง เอส โอ พี สามสิบแปด Semi Automatic Pistol ปืนพกที่มีคำบรรยายเท่ๆเอาไว้ว่า นี่คือปืนที่ยิงได้ไวตามความเร็วในการกดยิงของเรา แหมก็ใช่นะสิครับ ซึ่ง เอส โอ พี สามสิบแปด เป็นปืนที่สำคัญมากๆในช่วงแรกๆนะครับ เนื่องจากมันเหมาะกับการจัดการกับศัตรูขนาดเดียวกับมนุษย์ รวมทั้งยังมีกระสุนไม่จำกัดอีกด้วยทว่าจำนวนแมกกาซีนจะ limit แค่ สิบ นัดเท่านั้น ทำให้มีข้อจำกัดในเรื่องของการ reload อยู่บ้าง อีกทั้งข้อสังเกตที่เป็นข้อดีก็คือแม้จะเป็นปืนที่ดู basic ที่สุด แต่ถ้าไม่มีอะไรเหลือแล้ว อาวุธอันนี้ก็เอาไว้ล้ม monster ตัวใหญ่ๆพอได้ด้วยเหมือนกัน ปืนกระบอกที่ สาม มีชื่อว่า twelve Gauge Pump Action Shotgun ปืนลูกซองที่มีระยะการโจมตีระยะใกล้นะครับ มีอำนาจการทำลายสูงกว่าปืนพก แต่ว่าจะเสียเวลาในระหว่างยิงนิดหน่อยในช่วงที่ต้องทิ้งปลอกกระสุนในการยิงแต่ละนัด จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของปืนอันนี้ก็คือการมี option เสริมในการติดตั้ง Grenade Launcher Attachment ที่ทำให้เราสามารถยิงลูกระเบิดที่มี damage สูงมากๆได้ด้วย ต่อกันที่อันที่ สี่ Double Barrel Coach Gun ปืนลูกซองอีกชนิดที่มี สอง ลำกล้องคู่ครับ ส่งผลให้อำนาจการทำลายสูงกว่าปืนก่อนหน้านี้ด้วย ทว่าแซมจะต้องบรรจุกระสุนใหม่ทุกครั้งที่ยิง แต่มันก็คุ้มค่าการใช้งานนะครับ เพราะว่าเราจะได้ขอบเขตการโจมตีที่กว้างขึ้น เหมาะกับทั้งศัตรูระยะประชิดที่มาพร้อมกันเยอะๆ หรือว่าจะเอาไว้ล้ม monster ตัวใหญ่ๆก็ยังพอไหว ปืนอันดับที่ ห้า เอ็ม ยี่สิบเก้า Infantry Assault Rifle ปืนกลที่มีข้อดีในด้านของความเร็วนะครับ และจำนวนแมกกาซีนที่บรรจุมาให้ถึง แปดสิบ นัด แม้จะทำ damage ได้ไม่แรงมาก แต่ว่าในสถานการณ์ที่มีศัตรูหลายๆตัวเข้ามาพร้อมกัน โดยเฉพาะ Beheaded Kamikaze ที่เราไม่ต้องการให้มันตายแล้วระเบิดใกล้ๆตัว เอ็ม ยี่สิบเก้า จึงเป็นอาวุธที่เหมาะสมมากๆในสถานการณ์แบบนี้ครับ ปืนอันดับที่ หก เอ็กซ์ เอ็ม สอง หนึ่ง สี่ เอ Minigun ปืนที่ยิงได้เร็วที่สุดในเกมนะครับ และยังมีภาพลักษณ์เป็นเหมือนอาวุธคู่กายของแซมสโตนอีกด้วย จุดเด่นของ minigun จากคำอธิบายนั้นบอกว่ามันสามารถยิงได้ หนึ่งพันสองร้อย นัดใน หนึ่ง นาที ปืนนี้จึงสามารถใช้ได้ในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับ ตั้งแต่การถล่มศัตรูที่มากันเยอะ ๆ หรือว่าจะเน้นโฟกัสไปที่บอสเป็นตัว ๆ ไปก็ยังได้ เพราะว่าความเร็วในการยิงก็สามารถนับเป็นข้อเสียได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากระสุนจะหมดไปไวมากๆนั่นเอง นี่ยังไม่นับตอนถือปืนคู่นะครับ ผมบอกเลยว่าเดือดมากๆ เอ็กซ์ พี เอ็ม แอล ยี่สิบเอ็ด Rocket Launcher คือปืนอันดับที่ เจ็ด นะครับ ต้องบอกว่าเป็นปืนที่มีความล้ำยุคขึ้นมาเมื่อเทียบกับปืนก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ดีไซน์และก็ฟังก์ชันที่ระบุเอาไว้ว่า missile ที่ใช้ยิงนั้นสามารถทำความเร็วต่อนาทีได้ถึง แปดสิบห้า ลูก อีกทั้งอานุภาพที่รุนแรงยังเหมาะกับการจัดการศัตรูที่มีเกราะป้องกัน นอกจากนั้นถ้าเราอัปเกรดเป็นขั้นที่ สอง เอ็กซ์ พี เอ็ม แอล ยี่สิบเอ็ด จะเพิ่มฟีเจอร์ multi rocket เข้าไป ส่งผลให้เราสามารถยิง missile ได้พร้อมกัน ห้า ลูกผนวกกับระบบติดตามเป้าหมายที่เพิ่มโอกาสยิงโดนได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเลยครับ เอาละฉะนั้นความล้ำสมัยของ เอ็กซ์ พี แอล ยี่สิบเอ็ด ก็คงไม่แตกต่างจาก Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์ ด้วยเทคโนโลยี Retina X Amber ที่ทำให้ใส่สบายนะครับ ดวงตาสามารถสัมผัสแสงได้นานขึ้น ลดอาการปวดตา อีกทั้ง Ophtus ยังประกอบด้วยขาแว่นที่บางและเบาที่สุดในโลกด้วยวัสดุ Nova Ultem ที่ทำให้แว่นนั้นมีน้ำหนักเพียง แปด กรัม แต่ว่าแฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทับไม่หัก การันตีด้วยคุณภาพที่เกมเมอร์มากมายเลือกใช้ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและก็สั่งซื้อได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยใช้ Code เดอะมูฟ ก็จะได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะครับ ทีนี้ต่อไปเป็นปืนอันดับที่ แปด นะครับ Raptor สิบหก มม Sniper Rifle ปืนที่มี damage รุนแรงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ point ด้วยกระสุนที่มีขนาดใหญ่ กับเอกลักษณ์ของปืน sniper ครับส่งผลให้ Raptor เป็นปืนที่มีทั้งระยะการโจมตี อานุภาพการทำลาย และก็ความแม่นยำสูงมากๆ ความโหดก็คือถ้าคุณผู้ชมยิงแบบ Headshot นะครับ มันก็มีโอกาสล้ม monster ขนาดใหญ่ได้ในนัดเดียวเลยนั่นเอง อาวุธอันดับที่ เก้า นั้นมีชื่อว่า ซี โฟร์ Demolition Charge ระเบิดมือแบบกดปุ่มที่มีพลังทำลายสูงมากๆ หลักการในการใช้ระเบิดอันนี้ก็คือเราจะต้องปาไปในตำแหน่งเป้าหมายก่อน จากนั้นก็ค่อยกดในช่วงเวลาที่ศัตรูเข้ามาในระยะโจมตีครับ และผมต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งของโหดของแซม แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ถ้าเราอยู่ในระยะทำการ แซมจะโดน damage ไปด้วยนะครับ แบบเดียวกับ missile จากปืน Rocket Launcher ดังนั้นจะใช้อาวุธที่มี Explosive Effect ก็ต้องระวังเข้าตัวกันด้วยนะ
Well, Ram, thank you, Ram.
อันดับที่ สิบ คือปืน Grenade Launcher ครับ ปืนยิงลูกระเบิดที่ได้รับการพัฒนาฟังก์ชันให้มีความฉลาดมากขึ้น คำอธิบายนั้นบอกว่าปืนได้อัปเกรดให้ลูกกระสุนสามารถกระดอนพื้นหรือว่าสิ่งของได้ แต่มันจะจุดชนวนทันทีถ้าสัมผัสกับสิ่งมีชีวิต นั่นทำให้อาวุธประเภทกระสุนระเบิดชนิดนี้ค่อนข้างปลอดภัยต่อเรามากที่สุดครับ เพราะว่าในฝั่งของอำนาจการทำลายก็ไม่เบาเลยด้วย
Missy Hart.
ต่อไปอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ Auto Shotgun ส่วนตัวผมยกให้ปืนอันนี้เป็นปืนที่ครบเครื่องมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่มีความสมดุลสูง ทั้งอัตราเร็วในการยิง พลังในการทำลาย และก็จำนวนกระสุนที่ยิงได้ต่อหนึ่งการ reload Auto Shotgun ตอบโจทย์ในสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญหน้ากับ monster ที่มีความอึด และมาพร้อมกันเยอะๆ โดยเฉพาะไอ้โครงกระดูกปลาลูกตุ้มเหล่านี้ครับ หรือว่าจะใช้กำจัดพวก mini boss ก็ถือว่าทำได้ดี มาถึงปืนพิเศษที่มาพร้อมกับชื่อย่อว่า เอฟ อาร์ พี ซี แอล กันบ้างครับ คำอธิบายบอกว่าปืนนี้ออกแบบและสร้างโดยฟูเบิร์ตเลอฟู ไอเดียนั้นมาจากการผสมกันของอาวุธ สี่ ชนิดได้แก่ Chainsaw Flamethrower Rocket Launcher และก็เครื่องยิงลูกหินหรือว่า Catapult นั่นเอง ส่วนผลประกอบการของ เอฟ อาร์ พี ซี แอล จะ work หรือเปล่า แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยตัวเองก็แล้วกันครับ ปืนอันดับที่ สิบสาม เอ ยี่สิบสี่ Devastator ผมให้คำอธิบายปืนอันนี้เอาไว้แบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับว่าถ้า Auto Shotgun คือปืนที่มีความสมดุลในหลายๆด้านตามที่ผมได้บอกไป ฉะนั้น เอ ยี่สิบสี่ Devastator ก็คือ Auto Shotgun ที่รับการอัปเกรดขึ้นมาอีก สาม เท่า ทั้งศักยภาพในการเจาะเกราะ ระยะยิงไกลด้วย scope ที่ติดมาให้ อัตราเร็วที่กำลังพอดีครับ ส่งผลให้บ่อยครั้งที่ผมมักจะใช้ปืนอันนี้ในการกำจัดศัตรูที่มีขนาดใหญ่กับพวกที่มีเกราะหนาๆนั่นเอง เอาละครับมาต่อกันที่ปืนที่น่าจะมีความ advance ทางด้านเทคโนโลยีมากที่สุดอย่าง เอ็กซ์ แอล ทู Laser ที่จัดอยู่ในประเภทปืนลำแสงที่ยิงได้ไวมาก แม้จะไม่เร็วเท่า minigun แต่ก็ชดเชยด้วย damage ต่อนัดที่รุนแรงกว่ากระสุนปกติถึง สาม เท่า ยังไงก็ตามปืนอันนี้ในโหมดการยิงแบบปกติก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากปืนกลทั่วไปมากนักนะครับ แต่ทว่าทีเด็ดสุดๆของ เอ็กซ์ แอล ทู นั้นจะไปอยู่ที่การอัปเกรด ที่ทำให้ปืนสามารถยิงลำแสง Death Ray ที่เพิ่มความแรงได้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผมบอกเลยว่าผมยกให้ เอ็กซ์ แอล ทู Laser ในโหมดลำแสงแห่งความตายเป็นปืนที่อานุภาพสูงที่สุดในเกมครับ ทั้งความแม่นยำความเร็วความแรง เอาง่ายๆว่าเหมือนลากเส้นตายให้ศัตรูกันเลยทีเดียว มาถึงปืนอันดับสุดท้ายของเกมที่ผมได้มาแล้วนะครับ ปืนอันดับที่ สิบห้า อันนี้มีชื่อว่า เอส บี ซี Cannon ปืนใหญ่ทรงโบราณที่เอามาพัฒนาให้สามารถถือแบบ handheld ได้ ผนวกกับกระสุนที่เคลือบสสารยูเรเนียมก็ทำให้นี่คือปืนที่มีความแรงต่อนัดมากที่สุดในเกมครับทว่าข้อจำกัดก็คงเป็นเรื่องของความแม่นยำที่ขึ้นกับผู้ใช้งานเป็นหลักยังไงก็ตามในกรณีที่ศัตรูยกมาเป็นกองทัพก็ไม่ต้องห่วงว่าจะยิงไม่โดนนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมจะใช้ cannon ยิงศัตรูที่อยู่ไกลๆ ก็คงต้องอาศัยการกะระยะและความแรงในการชาร์จยิงให้ดีๆ เพราะปืนอันนี้ชาร์จยิงเพื่อเพิ่ม damage ได้ด้วยนะครับ และถ้ายิงโดน ผมบอกเลยว่าบอสก็บอสเถอะครับ บางตัวนี่นัดเดียวจอดเลยก็มี เอาละครับในส่วนของปืนก็จบไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูในฝั่งของ gadget กันบ้าง ต้องบอกว่าอุปกรณ์เสริมนั้นมีหลายอย่างเลยนะ ตั้งแต่เอาไว้เพิ่มเลือดแล้วก็เอาไว้กำจัดศัตรู ซึ่งที่ผมเลือกเอามาเล่ามีแค่อันเดียวที่ผมชอบที่สุดเป็นอันดับที่ สิบหก นะครับ โดย gadget อันนี้มีชื่อว่า Black Hole มันก็คือ Ancient Artifact ของชาวซีเรียนที่สร้างหลุมดำขึ้นมาเพื่อดึงดูดศัตรูเข้าไปด้านในแบบนี้นั่นเอง
Oh, yes! Thanks, crazy old Italian lady, and thank you, Mister
อันดับที่ สิบ เจ็ด นั้นมีชื่อว่า The Mech มันคือหุ่นยนต์ของฝ่ายมนุษย์ที่เอาไว้ต่อกรกับบอสใหญ่ แล้วก็ใช้เดินทางผ่านกองทัพข้าศึกที่มาเยอะๆแบบนี้ โดย The Mech นั้นติดตั้งปืนกลกับปืนยิง missile เอาไว้ด้วยนะครับ แน่นอนว่าหุ่นรบแบบนี้ก็คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของแซม และแล้วก็มาถึงอาวุธอันดับสุดท้ายสักทีอันดับที่ สิบแปด ครับ ผมคงขออนุญาตให้ภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับความโหดของอาวุธนี้กันแล้วกัน แถมให้นิดเดียวนะครับว่ามันมีชื่อว่า Harvester เอาละครับท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof ที่ลงทุกวันนะส่วนวิดีโอนี้ The Moof ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ